สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มาดูวิธีการลดแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกในระบบสำหรับรถขุดคูโบต้ารุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม กันนะครับ การลดแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกหลังจากที่เราใช้งานนะครับ เป็นผลดีกับ ตัวซีลและโอริงต่างๆในระบบ สายไฮดรอลิกแล้วก็ตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เมื่อเราจอดรถหลังจากทำงานเราควรที่จะทำทุกครั้งนะครับ รถขุดคูโบต้าจะมี ตัวซับแรงที่มีลักษณะเป็นลูกทรงกลมอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ในรุ่น เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม ก็จะอยู่ด้านหน้าแต่ถ้าเป็นตัว เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง จะอยู่ด้านท้ายนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะว่ามีหน้าที่ทำอะไรจริงๆแล้วประโยชน์ของมัน ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ การดูแลรักษา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ใช้งานนะครับ ตัวปลดซับแรงดันกันนะครับ เมื่อเราเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ออนนะครับ หน้าปัดก็จะ ขึ้นโชว์นะครับปกติก่อนที่เราจะสตาร์ทใช่ไหมครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็เอา safety ด้าน ด้านซ้ายลงนะครับ ต้องเอา safety ลงนะครับในรุ่นสี่เสา อ่า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม นะครับก็จะต้องเอา safety ทั้งสองข้างนะครับเอาลง control นะครับ ตัวใบมีด นะครับ แล้วก็ตัวแขน นะครับ เราก็สามารถที่จะ คลายล็อก หรือปลดลดแรงดันได้นะครับ มันก็จะตก โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ อย่างตัวใบมีดก็เช่นกันนะครับ เราสามารถโยกแล้วก็วางลงไปได้นะครับ วางลงไปแบบไม่มีแรงดันนะครับ ตัวนี้เป็นการลดแรงดัน อันนี้ผมเป็นการ ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าในหน้างานจริงๆ เวลาลูกค้าดับเครื่องใช่ไหมครับ ลูกค้าก็จะต้องวางอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยว เรามาดูวิธีการ ทำแบบนั้น ที่ส่วนใหญ่ทำกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เมื่อเราทำงานเสร็จใช่ไหมครับ เราก็เอา ใบมีดวางลงใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอา ตัว แขนขุดวางลงนะครับ แล้วก็ดับเครื่อง พอเราดับเครื่องเรายังไม่ต้องด่วนที่จะเอาตัว safety ขึ้นนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ on นะครับแล้วก็โยก control นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเพื่อคลายแรงดันนะครับอย่าให้มันมีแรงดันตกค้างในระบบ อย่างที่บอกนะครับสามารถ ลด การสึกหรอของซีลและโอริงต่างๆได้นะครับ แล้วตัวใบมีดด้วยนะครับ จะมีการกระตุกไหมครับเพราะใบมีดมันมีตัว ใบมีดมันรับแรงอยู่ครับเมื่อกี้ ทำเพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่เราจอดรถ ก็จะยืดอายุการ ใช้งานในส่วนของตัวซีลและโอริง ในรถขุดได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีนะครับ